มีน้อยท่านก็มาทำให้มีมาก ด้วยอำนาจของธุดงค์ และที่มีมากอยู่แล้วจะเป็นอันตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเพราะธุดงค์ที่รักษาอยู่ได้เป็นประจำสม่ำเสมอ ห้าปริปุณณปินิตะ ปะหัตถโลภนียสันตสุขสมาปฏิลาภี ได้สมาบัติที่สงบเป็นสุขอิ่มเอิบบันเทิงหน้าได้เต็มเปี่ยม อันนี้ก็เหมือนอย่างที่พูดไปแล้ว หกสีวระปวระอสมสุจิคันธปริภาวิโต อบอวลด้วยกลิ่นหอมหากลิ่นอื่นเสมอมิได้คือศีลประเสริฐยอดเยี่ยม เพราะถ้าหากว่าสมาทานธุดงค์ธุดงค์ก็จะ เป็นเครื่อง เป็นเกราะเป็นกำแพงป้องกัน ศีลไม่ให้ขาดตกบกพร่องศีลนั้นมีแต่จะมั่นคงถาวร กลิ่น คันธชาติอื่นๆเนี่ยนะครับ จะฟุ้งไปได้ก็ตามลมเท่านั้นแต่ว่ากลิ่นศีลของคนนะ ฟุ้งไปได้แม้ทวนลม กลิ่นอื่นคันธชาติอื่นถ้าเกิดอยู่ในโลกมนุษย์ก็หอมไปเฉพาะโลกมนุษย์แต่กลิ่นศีลเนี่ยโลกทั้งสาม คิดดูอย่างนี้ เวลาที่เราได้กลิ่นคันธชาติเราก็อยากจะเข้าไปใกล้ เออมันหอมอยู่ตรงไหนหอมจริง บางทีไม่ทันรู้ตัว กลิ่นนั้นทำให้เราเดินเข้าไปหาเข้าไปใกล้ แต่ว่ากลิ่นศีลนะครับเทวดา แม้พรหมนะก็ปรารถนา คิดดูอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นภิกษุผู้มีศีลก็มีแต่ว่าจะถูกพวกพรหมพวกเทวดาแวดล้อม คอยปกปักรักษา เพราะฉะนั้นข้อต่อมาท่านจึงกล่าวว่าเทวมนุสสานังปิโยมนาโปเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะท่านเห็นว่าเป็นผู้มีศีล แปดขีณาสวะอริยวรปุคละปฏิโตเป็นบุคคลผู้ที่พระอริยะประเสริฐคือพระขีณาสพปรารถนาปรารถนาในที่นี้คือยินดีจะคบหา เพราะถ้าหากเป็นคนมีศีลดีบัณฑิตทั้งหลาย <coughs> อย่างแม้อย่างสูงส่งคือพระอรหันต์ยินดีจะคบหา เพราะปรากฏในเรื่องราวในพระไตรปิฎก พอท่านทราบว่าคนนี้เป็นคนทุศีลเมื่อก่อนท่านไม่ทราบพอมาทราบเข้าเป็นคนทุศีล ก็ท่านก็ปฏิเสธไม่ให้มาปฏิบัติรับใช้ท่าน พระอรหันต์ ไม่ใช่ไล่ตะเพิดอะไรแต่ว่าท่านทำของท่านเองซะก่อนอย่าให้เขาต้องมาทำให้ บัณฑิต ย่อมรังเกียจพาล แต่ว่าไม่ได้เกลียดพาล เหมือนไหมเหมือนกับไม่ได้รังเกียจกับเกลียด ไม่เหมือนกันยังไง อะไรนะ
เกลียดก็เป็นโท
นั่นสิเกลียดเป็นโทสะนะแต่ความรู้คุณว่าคนนี้ใช้ได้ <laughs> นะเกลียดเป็นโทสะถ้ารังเกียจอ่ะ อ่า
อืมก็ใกล้เคียง
รังเกียจอ่ะ
เหมือนกับป้องกัน เกลียดได้แค่รู้ว่าเขาไม่ ป้องกันด้วยสิ่งที่ควร
รังเกียจอย่างอย่างเงี้ยเรา
เราไม่
อ่าคนในบ้านเราประพฤติอย่างนี้เรารังเกียจ จำเป็นไหมว่าเราจะเราเกลียด
ไม่
สมมุติว่าลูกเราเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลูกเราให้ประพฤติอย่างนี้เรารังเกียจไอ้ความประพฤติแบบนี้ ไม่ยินดีด้วยแต่เราเกลียดลูกเรามา ไม่ได้เกลียดแต่พ่อแม่ไม่มีทางจะเกลียดลูก แต่รังเกียจจะได้ นะมันรังเกียจไม่เอียงนะ รังเกียจปรารภถึงความประพฤติเป็นสำคัญ นะว่าประพฤติอย่างนี้มันไม่ดีมีการพิจารณา ข้อดีข้อเสียผลที่พึงได้รับจากความประพฤติอย่างนั้นอย่างนั้นเห็นว่ามันเป็นไปเพื่อโทษอย่างเดียวก็รังเกียจนะไม่พูดง่ายๆว่ารังเกียจก็คือไม่ยินดีไม่อนุโมทนาเท่านั้น แต่ถ้าเกลียดแล้วก็ไม่พิจารณาถึงการกระทำไปที่ตัวบุคคลอย่างเดียว บางทีเขาอาจจะประพฤติดี แต่เป็นคนที่ไม่ประจบเราอะไรอย่างนี้เราก็เกลียดไม่ชอบหน้าเพราะฉะนั้นเกลียดมันเป็นโทสะแน่นอน บัณฑิตทั้งหลายแม้แต่พาลเขาท่านก็เจริญเมตตา แต่ปกติ พาลไอ้ข้อประพฤติ เป็นไปเพื่อโทษในภายหลังไม่ค่อยจะ เมตตาหรอกท่านกรุณาว่าคนนี้ทำแต่กรรมที่จะสร้างทุกข์แก่ตน นะท่านก็เกิดกรุณา ว่าต่อไปก็จะต้องเสวยทุกข์ เสวยความลำบากเพราะการกระทำของตนก็ไม่ใช่น้อย ก็มีจิตกรุณาสงสารตั้งขึ้นมา แต่ว่า ท่านรังเกียจในความประพฤติอย่างนั้นเพราะฉะนั้นบัณฑิตจึงไม่คบพาล คำว่าไม่คบนะก็คือว่า เมื่อไม่ยินดีไม่อนุโมทนาท่านก็ไม่ ไม่ปรารถนาจะนั่งกายไม่ปรารถนาจะโอวาทอนุสาสนีอะไรใดๆทั้งนั้น แต่คำไม่ได้หมายความรังเกียจพระพาลนะไม่ได้หมายความว่า จะพาลอยู่ทางนั้นเราหันหน้าไปทางอื่น นะหรือว่าพาลเดินอยู่ถนนสายนั้นเราอย่าไปเหยียบถนนร่วมกับมันไปทางอื่นไม่ใช่อย่างนั้นนะ อย่างนั้นมันเกินรังเกียจไปกลายเป็นเกลียดเลย <laughs> สั่งน้ำหน้า ก็ยังมีการสงเคราะห์นั่นแหละตามสมควร เช่นเขาถามทางอย่างนี้ทางนะ อ่าสวนจตุจักรไปทางไหนท่านรู้ท่านก็บอกไปทางนั้นทางนี้ก็สงเคราะห์ไปด้วยอำนาจของความกรุณานั่นแหละ
อาจารย์เกลียดนี่ เป็นโทสะ
เออเป็นโทสะ
แล้วรังเกียจนี่เป็นอะไร
รังเกียจมันเป็นปัญญานะแยกแยะได้นะ
ปัญญา
ถ้าเห็นว่าเป็นเป็น ก็ประพฤติที่ไม่ดีงามเป็นไปเพื่อโทษมันต้องใช้ปัญญาพิจารณา ส่วนมากเราไม่ค่อยจะรังเกียจเรามักจะกลายเป็นเกลียดไปเลย เพราะกิเลสเราหนาแน่นโทสะของเราไม่เคยเบาบาง พอไปเจอเจอไอ้การ กระทำไม่ดีของใครๆนะเราเลื่อนทันที จากไอ้การกระทำไปเลื่อนที่ตัวบุคคลผู้กระทำไป เลยกลายเป็นโทสะไป แทนที่หยุดอยู่แค่พิจารณาว่าอย่างนี้มันไม่สมควรเท่านั้น มันเลยเถิด ไม่หยุดอยู่แค่นั้น เช่นเดียวกันกับทางฝ่ายโลภะหรือราคะนั่นแหละ ไปฟังธรรม นะพระท่านแสดงธรรมดีมีเหตุมีผล แต่เรามักจะไม่หยุดแค่นี้นะ แค่เสียงท่านเพราะดีเสียงบาลีโทนอย่างนักร้องไปโน่น และก็หนุ่มรอด้วยอ่ะเสร็จกลางนี่ ไปซะอย่างนี้ อาศัยธรรมะที่ท่านแสดงได้เหตุได้ผลที่เราชอบใจ แต่ตรงนั้นเป็นปัญญานะที่เรารู้อย่างนั้นแต่เราหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้เรามักจะเลื่อน ไปหาตัวบุคคลผู้แสดงทีนี้ไปวินิจฉัยบุคคลเนี่ยพอไปที่ตัวบุคคลแล้วนะหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่อนหล่อ รูปร่างเป็นอย่างนี้อ้อดีนี่เป็นอย่างนี้ไปเหมือนกันในทางโทสะก็ทำนองเดียวกัน ไม่หยุดอยู่แค่เห็นตามความเป็นจริง เก้าเทวมนุษย์สานังวันทิตาปูชิโตเป็นผู้ที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายกราบไหว้บูชา เพราะว่าเป็นผู้มีศีลผู้มีศีลใครๆที่ไหนรวมทั้งเทวดาก็ยินดีจะกราบไหว้บูชา สิบพุทธวิพุทธบัณฑิตชนานัง ทุตถวิตโถมิตะปัสสัตโถ เป็นผู้ที่บัณฑิตชนผู้รู้จริงผู้รู้แจ้งทั้งหลายยกย่อง ชมเชยสดุดีสรรเสริญ อันนี้ก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ สรรเสริญว่าอย่างไรสรรเสริญว่าท่านผู้นี้เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมอย่างนี้เป็นต้น สิบเอ็ดอิทะวาหุรังวาโลเกนะอนุปปริตโต เป็นผู้ที่ไม่ถูกโลกธรรมฉาบติด ไม่ว่าในโลกนี้หรือในโลกอื่น นะเห็นไหมเมื่อกี้เกี่ยวกับดอกบัวนะอันน้ำไม่ฉาบติดนี่ก็เหมือนกันถูกโลกธรรมไม่ถูกโลกธรรมฉาบติดโลกธรรมมีอะไรมั่ง โลกธรรมแปด
ห้าอย่าง
ลาภ
แปดอย่าง
เสื่อมลาภยศเสื่อมยศ สุข ทุกข์ นินทาสรรเสริญ คำว่าลาภในหมายถึงว่าได้ นะครับได้สิ่งที่ควรได้มา ก็ยินดี แต่พออกพอใจปราบปลื้มอย่างนี้ถูกโลกธรรมคือลาภฉาบติด คำว่าฉาบติดก็คือหลงไหลได้ปลื้มนั่นเอง หรือว่าทำใจให้หวั่นไหวไป ถ้าเสื่อมลาภนะก็คือว่าของที่เคยได้นะหวังว่าจะได้แล้วกลับไม่ได้ ก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจหวั่นไหวไปเพราะกำลังของความเสียใจ ของความผิดหวัง อย่างนี้ก็ถูกโลกธรรมคือเสื่อมลาภ ฉาบติดอีกเหมือนกัน แล้วอะไรอีก ยศอีก ยศนะ ในทางศาสนาหมายถึงบริวาร อย่างตำแหน่งใหญ่โตอะไรกันนะครับ ก็สงเคราะห์ก็ยศนั่นแหละเพราะมันเป็นเหตุให้ได้บริวาร พอได้ก็ปลาบปลื้มไปนี่เป็นอย่างนี้ก็ยินดีไปมัวเมาไปก็ที่เรียกว่าสู่โลกธรรมคือยศฉาบติด พอเสื่อม นะพอเสื่อม ถูกเขาล้มล้างต้องสิ้นความเป็นนายกไปอะไรอย่างนี้ ออกไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ เอาเป็นว่าทั่วๆไปนั่นแหละนะครับพอได้ยศแล้วก็เสื่อมยศ ก็อย่างนี้ก็เศร้าโศกเสียใจอีกก็เรียกว่าความเสื่อมยศเป็นโลกธรรมฉาบติด สุขทุกข์ก็เหมือนกันทำนองเดียวกันนะ ปรารถนาสุขได้ก็ปลาปลื้มพอไม่ได้ก็ นะ พอได้ทุกข์ไม่ได้สุขในคราวนี้ก็เดือดร้อน พูดง่ายๆหวั่นไหวไปกับ สิ่งเหล่านี้ รวมทั้ง นินทาสรรเสริญ ติดสรรเสริญ บางคนนะครับไอ้ติดสรรเสริญเนี่ยยองยกตัวอย่างติดสรรเสริญเป็นยังไง บางทีไม่รู้หรอกว่าติด แต่รู้ว่าติดเป็นเพราะว่าวันนั้นเกิดไม่ได้ พอไม่ได้แล้วมันเสียใจ ถ้าติดสรรเสริญไม่มีทางหรอกที่จะไม่เสียใจการนินทา
อาจารย์เช่นอย่างกรณีเขาไม่เรียกอาจารย์ขึ้นมา
นั่นแหละชัดเลยก็เรียกอาจารย์มาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าวันนั้นเขาเรียกคุณเฉยๆขึ้นมาแหมมันไม่รื่นหูมันไม่เจริญหู ชักจะไม่ไม่ชอบหน้าคนที่เรียกอย่างนี้ขึ้นมาสักเท่าไหร่ <laughs> อย่างนี้ก็เรียกว่าติดสรรเสริญ
นี่เป็นอาจารย์คนหนึ่งเขาบอกว่าพระสมัยแกเรียนกับท่านอะนะ
อ่า อ่า
อ่า โยมอาจารย์พอตอนหลังนะพอเรียนจบมานะมาสอนไม่เรียกโยมอาจารย์เรียกแม่ชีเฉยๆว่างี้มาเล่าให้ฟัง
อ่า อ่า อ๋อ
แม่ชีก็นึกแหมนี่เกิดมานะอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ติดสรรเสริญ นะครับ ยังไม่ทันได้นินเขาในนินทาอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าไม่สรรเสริญเท่านั้น
อาจารย์ไม่เรียกอาจารย์อย่างเดียว เรียกอาจารย์
เหมือนอย่างวันก่อน อะไรนะ ใครๆก็เรียกว่าเจ้าคุณเจ้าคุณ ไอ้หมอนี่ทำไมมันเรียกเราแค่หลวงพ่อหลวงพ่อมันธรรมดาเหลือเกินชักไม่ชอบหน้านะมันควรจะเรียกเราท่านเจ้าคุณมันถึงจะทุกข์นี่ เพราะฉะนั้นไม่เว้นพระไม่เว้นฆราวาสอะไรเรื่องติดสรรเสริญ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะเขานินทาย่อมเจ็บช้ำน้ำใจเป็นธรรมดาถ้าถูกนินทา ถ้าหากว่าเราชอบอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็จะรังเกียจไม่ชอบไอ้ภาวะที่ตรงกันข้ามกับไอ้สิ่งที่เราชอบนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่สุด ไม่ว่าในโลกนี้หรือในโลกอื่นสั่งสมไว้ดีแล้วนะครับในภพถัดไปก็เป็นคนมีกิเลสน้อยเบาบาง ได้โลกธรรมก็ไม่หลงปลื้มหรือว่าไม่ถึงความ สยบไปกับโลกธรรมเหล่านั้น สิบสองอปปะโถกะวัชเชปิพยทัสสาวีเป็นผู้มีปกติเล็งเห็นว่าเป็นภัยแม้ในสิ่งที่เป็นโทษเพียงเล็กน้อยนิดหน่อย พูดง่ายๆว่าไม่ประมาทในสิ่งที่เป็นโทษ อย่างเรารักษาศีลเราก็ไม่ประมาทว่าการฆ่ามดฆ่าปวกตัวเล็กๆมันคงจะไม่เป็นไรนักหนา นะไอ้ความคิดที่ประมาทอย่างนี้ไม่มีแต่ มีแต่เห็นว่าโอ้ อันนี้มันก็เป็นโทษนะมันเป็นความเศร้าหมองแห่งศีลของเรานะมันจะเป็นเหตุให้เราประสบความทุกข์ความไม่สวัสดีได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นพระนะท่านก็จะไม่ประมาท ว่าการกระ ทำอย่างนี้ ปรับอาบัติก็แค่ทุกกฎทุกภาสิทธิ์มันอะไรนักหนากับลงอาบัติไม่มีเลย พระที่มีศีลดีจริงๆจะไม่มีลักษณะประมาทอย่างนี้ ท่านจะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นปาราชิกหรือสังฆาทิเศษนั่นแน่ ไม่ประมาทในสิกขาบททั้งหลาย
อาจารย์ถ้า ถ้าหมายเอาว่าโทษเล็กน้อยนี่ก็น่าจะเป็นกิเลสทั้งปวงได้ไหม
แม้ในสิ่งที่เป็นโทษเพียงเล็กน้อยคือปรับอาบัตินิดหน่อย ปรับอาบัตินิดหน่อยแค่ทุกกฎทุกอาทิตย์ ถ้าว่ากลับเห็นตรงกันข้ามโอ้ การปรับอาบัติเป็นโทษสิ่งเล็กนับว่าเป็นโทษสิ่งเล็กน้อยเพราะปรับ แค่ทุกกฎทุกภาสิทธิ์ก็จริงแต่ ว่าเมื่อศีลเราไม่บริสุทธิ์เราก็ไม่อาจจะถึงธรรมที่สิ้นทุกข์ เมื่อไม่ไม่อาจจะถึงธรรมที่สิ้นทุกข์เราก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปอีก เมื่อมัวแต่เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้อบายก็ยังหวังได้ ท่านก็กลัวสลดใจไปอย่างนั้นจึงไม่ประมาทใน สิกขาบทแม้มีการปรับอาบัติเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สิบสาวิปุระวระสัมปติกามานังมัคคะภระวรัตถสาธโนบรรดาประโยชน์คือสมบัติอันไพบูลย์ประเสริฐน่าต้องการทั้งหลายได้สำเร็จประโยชน์คือมรรคและผลอันประเสริฐ เป็นประโยชน์ที่นับเนื่องอยู่ในปรมัตถประโยชน์ สิบสี่อายาจิตวิปุลปณีตปัจจยภาคีเป็นผู้มือส่วนแห่งปัจจัยที่ไพบูลย์ประณีตที่เขาอาราธนา เพราะว่าพอเขาเห็นว่าเป็นผู้มีศีลเป็นผู้เคร่งครัดในวัดปฏิบัติทั้งหลาย การกระทำของเราจะมีผลมาก นะมีอานิสงส์มากถ้าหากว่าได้กระทำคือได้สงเคราะห์ ท่านผู้มีศีลผู้นี้เพราะฉะนั้นจึงมีแต่ความคิดจะน้อมนำเอาปัจจัยไทยธรรมอันประณีตเข้ามาสงเคราะห์ สิบห้านิอนิเกตสยโนไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่ประจำ คนเรามันต้องมีเสนาสนะ ทำไมถึงไม่มี ไม่มีที่อยู่ประจำมันหมายความว่ายังไงหมายความว่าท่าน อยู่ไม่ติดที่แต่ชอบเที่ยวหรือยังไง <laughs> ไม่ติดที่แต่ว่าติดเที่ยว <laughs> ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คือว่าท่านพร้อมที่จะ ละไป เมื่อ ถึงคราวที่ควรจะละไป ไม่ติดสถานที่ เกี่ยวกับว่าสถานที่ที่อยู่นี่ถ้าสะดวกด้วยปัจจัยไตรยธรรมทุกสิ่งทุกอย่างชาวบ้านเขาก็นับถือก็คอยสงเคราะห์ อย่างนี้เป็นต้นก็เลยพานติดสกุลทั้งหลาย เป็นคนคนที่ไม่หวั่นไหวในลาภสักการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ท่านอยู่ ยังอยู่คงอยู่ก็เกี่ยวกับว่ายังประพฤติธรรมได้สะดวก เกิดไม่สะดวกขึ้นมาเมื่อไหร่ท่านไม่มีอะไรอาวรณ์ละจากที่นั้นไปอย่างไม่ใยดี เพราะฉะนั้นมีที่อยู่ก็เหมือนไม่มี มีความหมายของไหนก้อนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่ก็เลยต้องไปอยู่ตามไอ้ ป้ายรถประจำทาง <laughs> อาศัย คุ้มแดดคุ้มฝนอะไรไปพลางๆก่อนอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แต่หมายความว่าอย่างนั้นนะ เอาเป็นว่าไม่ติดที่ อย่าบาง ท่านนะครับผมเคยได้ยินได้ฟังบอกว่าท่านมีความรู้สึกเหมือนกับว่าที่อยู่นะนะเป็นอย่างบ้านเช่าเหมือนอย่างชาวบ้านทั่วไป ถ้าเขาก็มีบ้านอยู่เขาก็เองเขาก็ยึดมั่นอันนี้บ้านเราก็เลยติดบ้านหวงแหนบ้าน นะยึดมั่นในบ้านเพราะมันเป็นของเราแต่ถ้าหากว่าอยู่บ้านเช่ามันไม่ใช่ของเรา ก็เลยไม่ติดบ้านไม่ยึดมั่นบ้านว่างั้น พระโยคาจจรที่ที่ ถือธุดงค์เนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่ในที่ไหนเหมือนอยู่บ้านเช่าเอ๊ะผมไม่เห็นด้วยนะ บ้านเช่าอยู่นานๆมันยึดได้นะว่าบ้านตัว มันต่างอะไรกับบ้านเช่าซื้อหรอบ้านเช่าซื้อก็มันก็เช่าเป็นเดือนเดือนเหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะต้องได้เป็นกรรมสิทธิ์เขาสักวันหนึ่งก็เท่านั้นเองแต่อันนี้ไม่ได้กรรมสิทธิ์แต่อยู่ไปอยู่ไปมันมีความสุขนะมันได้เสวยสุขเกี่ยวกับกามอยู่ในบ้าน นะดูโทรทัศน์อยู่ที่นี่นะกินข้าวปรุง อาหารหวานข้าวอร่อยอร่อย มีความสุขกับอาหารการกินก็ในบ้านนี้ สร้างอยู่อย่างมีความสุขติดต่อกันมาเรื่อยมันก็ยังไงยังไงมันก็ยึด แต่ว่าท่านไม่ใช่อย่างนั้นเห็นแก่การประพฤติธรรมเป็นสำคัญ ถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสะดวกอยู่ท่านก็อยู่ อยู่อย่างเห็นแก่ธรรม แก่การปฏิบัติธรรมที่สะดวกพอเกิดไม่สะดวกขึ้นมา เพราะว่าไม่ได้ปรารภถึงความสุขอะไรในบ้านปรารภถึงการปฏิบัติต่างหากปฏิบัติไม่สะดวกขึ้นมาแล้วเรื่องอะไรจะท่านจะติดนะแต่พร้อมที่จะไป เป็นอย่างนี้ สิบหกฌานนัตโชสิตตปะวรวิหารีมีปกติอยู่ด้วยความอิ่มเอิบใจอันอิงอาศัยฌานประเสริฐคือว่าหลีกเล่นไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับผู้คนอย่างนั้นโอกาสที่จะบำเพ็ญฌาน สำเร็จนะแล้วก็มีความสุข ได้เสวยสุขในฌานนั้นก็มีได้ สิบเจ็ดวิชติตากิเลสชารวัตถุสางวัตถุคือกิเลสอันเป็นดุจข่ายได้ ข่ายดักสัตว์ดักปลาคือสัตว์ทั้งหลายให้ติดอยู่กับทุกข์กิเลสนั่นเองนะครับ สิบแปดปิณณภคะสังกุติตาสัน ชินนคตินีวรโนเป็นผู้หักทำลายงอพับเชือดเฉือนเครื่องขวางกั้นคติได้ ทำลายงอพับเชือดเฉือนเครื่องขวางกั้นคติได้ มันหมายความว่าอย่างไรฟังแล้วไม่รู้เรื่อง
ทำลายเชือดเฉือนเข้าใจได้ไอ้หักงอพับ
งอพับเนี่ยอย่าให้เหยียดตรง เชือดเฉือน เนี่ยสังกุติตานะงอพับนะ
ไม่ทำลายก็รู้ว่าทำลาย
อ่า อ่า สันฉินนะคติ
ก็ไข่แปล
เครื่องขวางกั้นคติได้
ก็ไข่แปล
อะไร
ไข่แปล
<laughs> เครื่องขวางกั้นคติคติในที่นี้ก็คือสุคตินะ และก็สุคติเนี่ยมีสองอย่างนะ หมายถึงภูมิก็ได้หมายถึงข้อปฏิบัติที่ดีงามก็ได้ ข้อปฏิบัติที่ดีงามท่านก็เรียกว่าสุคตินะครับ เจอใน อะไรนะ ที่มีคำว่าจิตเตสังกีริเถทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตมัวหมองทุกขติก็หวังได้ เมื่อจิตไม่มัวหมองสุคติก็หวังได้ นะทุกขติ มีสองอย่าง คืออบายภูมิเป็นคติที่ไม่ดีก็เรียกว่าทุกขติ อีกอย่างหนึ่งข้อปฏิบัติ ที่ไปสู่ อบายภูมิก็เรียกว่าทุกขติ ได้แก่ อกุศลกรรมบททั้งหลายมีปาณาติปาตเป็นต้นเขาก็เรียกว่าทุกขตินะของพวกนั้นเพราะว่าคตินั้นแปลว่า ข้อปฏิบัติปฏิบัตินะแปลแปลว่าดำเนินไปอยู่แล้วคติก็ไป นะเพราะฉะนั้นเป็นคำใช้แทนกันได้ นะสุคติก็เหมือนกันนะครับ เว้นอบายสี่เสียนะครับเป็นคติที่ดีเขาเรียกว่าสุคติ อีกอย่างหนึ่งคือกุศลกรรมบททั้งหลาย นะที่เป็นเหตุให้ไปสู่ ภูมิที่ดีเหล่านั้นก็เรียกว่า สุคตินะครับสุคติจึงหมายถึงข้อปฏิบัติที่ดีก็ได้ ในที่นี้หมายเอาทั้งสองอย่างเครื่องขวางกั้นคติ คือเครื่องขวางกั้นสุคติ ถึงอันหมายถึงภูมิหมายถึงข้อปฏิบัติ สิบเก้าอกุปปะธัมโมมีธรรมอันไม่กำเริบสมาทานธรรมใดอยู่เพราะเหตุว่า ได้ สมาทานธุดงค์ด้วยธรรมนั้นก็จะไม่กำเริบคือไม่เสียหายจะรักษาไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นศีล หรือว่าได้ฌานฌานนั้นก็จะไม่เสื่อม เป็นอย่างนี้ ยี่สิบอภินีตวาโสมีการอยู่ในที่อันจะพรากจากไปเสียได้ มันคล้ายๆกับอนิเกตะเมื่อตะกี้นั่นแหละแต่ว่าอันนี้ย้ำอยู่ ถึงการที่ไม่ติดนะในสถานที่อยู่ อยู่ในที่ไหนก็พร้อมที่จะจากไปนะ เราอย่าไปเพ่งว่าเอออย่างนี้คบไม่ได้พร้อมที่จะตีจากไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้คนที่เรา ควรจะตำหนิตีเตียนเกี่ยวกับว่าแหมพอ ถึงคราวได้ก็ตีจากเกี่ยวกับว่าพอลำบาก ไม่คิดจะจะร่วมสุขไม่คิดจะร่วมทุกข์พอลำบากนะตีจากทันทีแต่นี่จะอยู่ช่วยแก้ปัญหาไอ้อย่างนั้นมันก็น่าตำหนิ อันนี้ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ร่วมกับใคร อยู่คนเดียวก็เถอะ พอว่าเป็นที่ที่ไม่สมควรขึ้นมาเช่นลักษณะของวิเวกหมดไปอย่างนี้ ท่านก็พร้อมที่จะจากไป พักกันสักสิบนาทีเดี๋ยวมา